กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับยาสีฟัน G Herb นะคะปัญหากลิ่นปากจะหายไปหมดไปแปรงฟันอย่างเรียกว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมาแปรงฟันแล้วมันหอมสดชื่นใช้แค่นิดเดียวหนึ่งคนหนึ่งหลอดค่ะไม่ต้องไปใช้ทั้งหนึ่งคนทั้งครอบครัวไม่เอาค่ะหนึ่งคนหนึ่งหลอดเพราะว่าปัญหากลิ่นปากมันแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนเขาก็ไม่ได้มีกลิ่นปากนะคะแต่บางคนเนี่ยเขากินชากาแฟอันนี้ใช้ได้บางคนเขามีปัญหาเรื่องฟันผุใช้ได้
อืม
นะแล้วก็ปัญหากลิ่นปากตัวนี้ช่วยได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนวันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
โปรเลยนะครับวันนี้หนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยนะครับหลอดละสองร้อยสามสิบบาทนะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษครับซื้อห้าหลอดในราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะจ๊ะสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ครับหรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code ปุ่มขวาหน้าจอได้เลยครับ
ค่ะนะคะ
อ่ะคุณผู้ชมครับเขาว่างานนี้หวานกันแบบออกสื่อกันเลยทีเดียวคนโสดตายเรียบเลยนะสำหรับนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคุณแม่
ค่ะ
ออกสื่อเจอสื่อสื่อเจอพี่ๆพร้อมกันหวานกันแบบน่าดูเลยนะฮะล่าสุดก็เรียกแฟนต่อหน้าพี่ๆกันแล้วเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
กองเชียร์กรี๊ดกันสุดๆไปเลยนะครับเมื่อวานนี้นะฮะคู่รักข้าม friend zone นะฮะอย่างพระเอกสุดฮอตอย่างนายณภัทรและก็นางเอกชื่อดังอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเนี่ยนะครับควงคู่ออกงานด้วยกันเป็นครั้งแรกในฐานะพรีเซนเตอร์ครับงานนี้ได้เจอทั้งสองคนนะฮะก็เลยไม่พลาดที่จะมาอัปเดตสถานะเรื่องของหัวใจ
ค่ะ
เรียกแฟนได้หรือยังคะอะไรยังไงนะฮะสาวๆหลายคนก็ตายกันหลายช็อตเลยใบเฟิร์นใบเฟิร์นเองเนี่ยก็ตอบรับแล้วว่าอ่ะโอเคเรียกฟงเรียกแฟนแล้วนะเดี๋ยวมีคลิปให้ดูด้วยไปดูคลิปกันนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
อืมเรียกว่าแฟนก็ไม่ติดอะเนาะ อ่าเขาขอเป็นแฟนแล้ว เออ อะยังไง yes or no คำตอบเรามีแค่สอง choice ค่ะ yes or no ค่ะคุณเฟิร์น
พูดได้เลย ค่ะ
มันต้องอย่างนี้
น่ารักเนาะ
เออ เนาะแต่ว่าการการพูดคุยกันของนายคือเห็นน้องนายบอกคืออยากจะพยายามแบบดูเป็นเหมือนการจีบกันทุกวันจะได้แบบเติมกันไปเรื่อยๆอืม
แต่ว่าไอ้คำเนี้ยเขาไม่ได้พูดเกี่ยวกับพี่นะเขาพูดกับหนูเขาบอกตลอดว่าแบบอยากจีบไปทุกวันอยากทำให้ทุกวันของใบอะมีความสุข
เออ
พูดจริง ๆ เลยก็เลยเออรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากขัดเขาเลยเอออยากจีบก็จีบเลย
อ่าเพราะมันก็ได้ด้วยดูมีอะไรด้วยทุกๆวัน
อ่ะใช่
อ่า
อย่าอินเสิร์ตนะคะ เออ
เออเนี่ยนะฮะก็ออกมายอมรับแล้วนะฮะ
ดีค่ะเป็นแฟนกันแล้วก็ช่วยกันนะคะสร้างกระแสทำมาหากิน
อืม
เรียกงานอีวงอีเวนต์น้องๆทั้งสองคนเป็นคนน่ารักนะคะ
ถ้าเป็นแฟนกัน
และนี่คือเป็นแฟนใครคะ
ไม่ใช่ <laughs> อ่ะอันนี้เป็นแฟนกันใช่ไหม
อ่า
เรื่องของงานออกงานอีเวนต์เนี่ยค่าตัวเราสามารถดีดมากกว่าเดิมได้ไหมแม่
ได้
ได้เลยใช่ไหม
เพราะเขาเป็นนางเอกพระเอกน้องก็จะสามารถดีดได้ผู้จัดการเขาจะรวยจะจุกนะคะ
อ๋อ เออ
เอานายณภัทรพระเอกเด้
ก็ใช่ไง
อ น้องใบเตยก็นางเอกเด้
เออ
อ
สมมติว่า
สมมุติเอาง่ายๆสมมุติว่าเขาเขาเขาบอกว่าสองหกอ่ะสองคนขอล้านหนึ่งลูกค้าขอแปดแสนก็ยังพอได้ไง
ไม่ใช่โอ้ยถามแม่ว่าสมมติว่าใบเฟิร์นถ้าใบเฟิร์นสมมตินะเอาราคานะใบเฟิร์นไปออกคนเดียวเนี่ยหนึ่งล้านนายไปออกคนเดียวหนึ่งล้านแต่ถ้าสองคน
สมมุติสมมุตินะเออ
อ่ะสมมติแต่ถ้าสองคนมารวมกันจริงๆค่าตัวต้องเป็นสองล้าน
ว่ามันต้อง มันต้องต่อได้
แล้วก็ขึ้นอีกไหม
ไม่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 ต้องต่อได้
ไม่ต้องเอาอย่าต่อลงเหรอ
ต้องต่อต่อลงได้มึงลูกค้าเขาก็แหมสงสารเขานะ
ไม่ก็เผื่อแบบว่าก็ดังลงไงก็เอาอีก
โอ้โห สองล้าน
จากคนสองล้านเป็นสองล้านห้าอย่างเงี้ย
ลูกค้าบอกเอาซื้อบ้านเถอะค่ะ ลูกค้าเขาก็ต้องขอต่อเขาก็ไม่ได้ใจร้ายน้องๆพวกเขาใจดีเขาก็ต่อได้แหม
เอาก็กระแสกำลังมา เหลือสักจากสองคนสองล้านเหลือล้านห้าอะ
อ่ะได้
ได้ไหมลดไปห้าแสน
ได้ อาจจะล้านแปดก็ได้ล้านแปดเราได้สองแสนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
ผู้จัดการกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะเออนะคะเพราะว่าแม่หมูพิปกาเขาเป็นผู้จัดการน้องนายไง
อืม ใช่
เออผู้จัดการใบเฟิร์นก็ใครอ่ะเออนะคะแต่น้องนายหล่อจ้ะหลังๆเนี่ยอืมเมื่อก่อนเนี่ยวันนั้นเขาไปงานสตาร์ปาร์ตี้ทีวีพูเนี่ย
อืม ใครพูดก่อนเออ
น้องนายน้องนายกับใบเฟิร์นเขาไปด้วยกันแต่ว่าเขาออกมาคนละรอบ
อ่า อ่า
ฉันก็ได้สัมภาษณ์น้องทั้งคู่
อืม
ฉันเนี่ยก็ได้กอดน้องนายแล้วน้องนายเขามากับแม่หมูไง
เออ เออ
ฉันก็กอดน้องนาย
เออ
แล้วทุกคนก็อิจฉาฉันหมดเลยว่าพระเอกที่ออกมาทุกคนอีเต่าได้กอดหมด
อืม อืม
น้องนายณภัทรหรือว่ากู้วายคนอื่นคนได้กอดทุกคน
อืม
ทุกคนก็ไม่เคยรังเกียจแม่เลยนะเพราะคนให้แม่กอดหมดเลยอ่ะเออ
อืม
โดยเฉพาะดาราพระเอกอืมแล้วเสร็จทีนี้เพื่อนฉันไปคนหนึ่งปิงปองสแกวันไงแล้ว
อืม อืม
พี่หมูพิมพ์ปากกาบอกว่ามาไหว้ไหว้ไหว้ปิงปองก่อนให้น้องนายไหว้ปิงปอง
อืม อืม
แล้วพี่หมูพูดว่ารู้ไหมไหว้มันซะเนี่ยมันเพื่อนแม่ว่ะ แล้วมึงเป็นอีปองมึงทำไง กลับไหม
ไม่กลับเราจะไปกลับทำไม
เพื่อนแม่ ไหว้มันซะเนี่ยมันเพื่อนแม่ว่ะเออเพื่อนแม่คือป้า
เออ
เพื่อนแม่
เออ ก็ไม่เป็นไรก็เคารพไงเด็กเคารพผู้ใหญ่
ทำไมไม่บอกว่าเนี่ยเขารุ่นน้องแม่เออเพื่อนแม่นี่คือ
อืม อ้าว ก็เป็นเพื่อนจะโกหกว่ารุ่นน้องได้ไง
ไม่ได้ต้องบอกว่าน้องสิเออน้องของแม่เออ
อ้าว อืม อืม
นะคะ
ให้แม่ก็
แม่ก็หัวเราะไง
เออ
อุ้ยปองแก่มากเลย
เออ
เป็นป้า
แล้วแม่กับพี่ปอง
ฮะ
รุ่นเดียวกัน
ปองเป็นรุ่นพี่
รุ่นพี่กว่า
ปองเป็นรุ่นพี่
อืม
อืม ปองก็เป็นรุ่นพี่นะคะ
กี่ปี
ก็ไม่เยอะมาก
อืม
เขาเป็นดารายุคเก้าศูนย์
ครับ
ยุคเก้าศูนย์ลูกนี้ก็ตายกันไปเยอะแล้ว
อุ้ย แต่เขายังไม่ตายนะยังอยู่
โอ้ยมึงไม่รู้อีปองโดนมาหลายเรื่องแล้วนะไม่ตายสักทีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
รถความไฟไหม้รถก็ไม่ตาย
ไม่ตายรอด
คานออกมา
คานมาเลยเหรอ
ตายกันหมด
เออ
ยกเว้นอีปองไม่ตาย
เออ ห้อยหลวงพ่ออะไรวะน่ะอืม
อืมไม่ได้ห้อยเลย
อืมจริงเหรอ
โอ้โยมบาลมาเห็นไง
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
ทำไม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไปเป็นมูลนิธิด้วยนะไปทำมูลนิธิ
อ้าวช่วยเหลือสังคมจิตใจอาสา
ช่วยเหลือสังคมไปทำจิตอาสา
เออ
มูลนิธิไปช่วยคนหนึ่ง
เออ อืม
เอาโทรตามอีปองเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ
มาด่วนเลยค่ะมาด่วนเลยไม่ไหวแล้วเออ
เออเออเป็นอะไรอ่ะ
เออด้วยคนทำจิตอาสาเนาะ
ไม่ใช่เยียคนนั้นน่ะเป็นอะไร
ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไงว่าอีปองก็ขับรถไปกับกับน้องอีกคนหนึ่งผู้หญิง
เออ เออ
ขับไปบ้านอีนั่นก็อยู่สลึกท้ายซอยเลย
เออ
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่ะ
ถือกระเป๋ากระเป๋าแอมเมส
อืม
แต่งตัวเป็นคุณนายเลย
อืมอืมอืม
ไหนครับผู้ป่วยอยู่ไหนคะ
อืม
ฉันนี่แหละ เป็นอะไรคะขับพารถไปส่งฉันปากซอยหน่อย จิตอาสา
โอ้ โทรให้กู้ภัยไปส่งหน้าปากซอย
นายปากซอยโทรหากู้ภัย
อ่ะแล้วตอนไม่ได้โทรแจ้งหรอว่าเป็นอะไร
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วคือร้อนไม่ไหวแล้วอื
อืม
มยืนรอนานร้อนไม่ไหวแล้วเออ
อืม
แล้วก็ไปจับงูที่ไหนต้องอีปองด้วยนะ
อืม
จับงู
อืม
แล้วก็ตัวเองก็ยืนอยู่บนกำแพง
เออ
อืม แล้วงูมันหลุด
เออ
ไปพาดกำแพง
เออ แล้ว
ก็ยืนอยู่คนเดียว
เออ
งูไปไหนอะ
แล้วทำยังไง
กรี๊ดสิ กรี๊ด
บ้าเป็นกู้ภัยจะไปกินได้ไงต้องจับงูได้
เอา เขาให้ผู้ชายจับแล้วผู้ชายมันก็ยกงูขึ้นแล้วงูมันเป็นอีท่าเอาไม้จับอีท่าไหนจะเฟี้ยงไปอ่ะให้พ้นกำแพงอ่ะเออ
เออ อืม เออ เออเออ
งูเสือกไปไม่พ้นน่ะไปพาดตรงกำแพงที่อีปองยืนอยู่
อืม อืม ชีวิต
เฮี้ยๆเนาะ
อย่าไปว่าเขาเขาไปกู้ภัยช่วยเหลือสังคม
โอ้ยหลายเรื่อง มีเรื่องสนุกหลายเรื่องเรื่องอีปองอ่ะเรื่องกู้ภัยเออแล้วก็อะไรนะ
เออ
ผัวกำลังจะตายอยู่ในบ้าน
ผัวใคร
ผัวของคนที่เขาจะตายไงเขาก็โทรหากู้ภัย
อ๋อ โทรแจ้งเอออ่ะ
กู้ภัยหัวใจแหวว เขาเรียกอีปองอีปองก็ไป
เออ
ผัวก็นอนก็
เออ เออเออเออ
จะตายแล้วคือจะหายใจไม่ออกแล้วอ่ะ
อืมอืม
อีปองก็โดนวิ่งเข้าไปพูดขอขอเคลียร์พื้นที่นะครับ
เออ
อีเมียเจ้าของบ้านตวาดมา
อ่ะ
หยุด
เออ
ถอดรองเท้าก่อน
อ๋อเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเปื้อนบ้าน
เป็นบ้านเลอะ
เออบ้านเลอะ
ขี้เกียจกวาด
เออ
แล้วผัวมึงอ่ะ
กำลังจะตาย
ไม่ให้ช่วย
หยุด
หยุดถอดรองเท้าก่อน ถ้าเป็นกูอ่ะคำเดียวสั้นๆอีเหี้ย
เออ ทำไม ตายตายไปซะ
มึงอะตายก่อนผัวอีเหี้ย
เออ
หยุดถอดรองเท้าก่อนวะ โอ้ยเจอชีวิตเจออะไรเยอะๆพวกเจออะไรมาเยอะ
แต่คนที่ทำงานกู้ภัยมันก็ต้องเจออะไรหลายแบบนะมันจะมีแปลกๆเยอะอ่ะมันจะมีแบบอะไรที่มันไม่คิดว่ามันจะมีมันก็มีนะบนโลกใบเนี้ย
จริง ฮะ
ประหลาดประหลาดมันก็เยอะอ่ะ
เยอะ นั่นแหละอืม
อืม
ปิงปองเพื่อนสาวกูเนี่ยเพื่อนรักเลย อืม
ปิงปองสแกวัน
อืม แล้วเหี้ยตอนไหนรู้ไหมตอนสมัยทำเคเบิล
เออ อะไรอ่ะ
นั่งทำเคเบิลกัน
เออ
แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยมันมี มันต้องมี นางงามเวทีหนึ่งเนี่ยต้องมา talk สินค้า
อืม
เป็นเกี่ยวกับครีม
เออ
ที่ไทยแล้วต้องสวยแล้วผิวผิวขาวใส
อ่า
เขาก็บอกเป็นนางงามคนนี้มา talk เป็นน้องกระเทยคนหนึ่งเป็นนางงามระดับประเทศ
อืม อืม
นะคะ แล้วตอนหลังไปบวชเป็นพระ
เออ
มาไม่ถูก
เออ
มาไม่ทัน
เออ
แล้วรายการเป็นรายการสด
อืม
กูกับอีปองก็เข้าแล้ว
อืม
กูก็นั่งดูสคริปต์อย่างเงี้ยเหมือนกันมึงอะดูสคริปต์นะ
อืม
อีปองมันก็นั่งมันก็มีน้องคนเราก็ไม่ได้สังเกตนะว่าเราแขกรับเชิญมาแล้วอะ
อืม
แขกรับเชิญมาแล้วเราก็อ่านสคริปต์ว่ามันจะต้องถามอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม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 
แล้วก็อีปองมันร้องเพลงชีวิตคือชีวิตเดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยนร้องเหี้ยอะไรอีนี่
เออ
เป็นเหี้ยอะไรมาร้องเพลงชีวิตคือชีวิตแปลกๆแล้ว
เออ เออ
ก็หันไปมองหน้าแล้วมันก็ทำไงรู้ไหม มันชี้ให้ไปดูแขกรับเชิญ
เออ
อีเด็กนั้นมาไม่ทัน
อืม
อีป้าเจ้าของเครื่องสำอางเอาคนถือกระเป๋ามา talk แทน เป็นกระเทยเหมือนกัน
เออ
มึงเชื่อไหมอีโอม
ทำไมอ่ะ
กูแบบ กูหันกูแบบฮะ สวัสดีคุณแม่ มึงเข้าใจความรู้สึกกูป่ะ
เออ
ว่ากูเป็นคนและอีนี่เหี้ยชีวิตคือชีวิตเดินเข้าไม่กล้าสะกิดกูไง
เออ เออ
เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน
เออ
ร้องเหี้ยอะไรกูอ่านสคริปต์เสร็จมองอะไร อุ้ย สวัสดีคุณแม่ เฮ้ยฟันหล่อด้วย
เออ
หนูมาทำอะไรคะหนูมาทอดสินค้าค่ะ
อ่ะ
แล้วมึงเข้าใจไหม
เออ
อ้าวพี่เต๋าครับพร้อมครับห้าสี่สามสอง action รายการสดอ่ะ
เออ
กูต้องเอาเล็บอ่ะจิกเนื้อกูไม่ให้หัวล้ออ่ะ สิบห้านาทีอ่ะ
เออ
นั่งอย่างเงี้ย แล้วมันก็ท้อของมันอ่ะเออ ตัวเองเออเออคนอย่างนี้กู
เออ
อีปองมันก็แบบ กูแบบ มึงเข้าใจไหมกูเตรียมกากอย่างเดียวแล้วอะ กูก็แบบกูจิกอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเฮียอีก
อะไร
คุณแม่เป็นอะไรครับไม่มองหน้าหนูเลยว่ะ
แล้วแม่ทำไง
กูไม่ไหวแล้วอีตากล้องตากล้องมันหัวเราะกันหมดแล้วอะ
เออ
เหลือกูคนกับอีปองสองคนที่ไม่ได้หัวเราะอะ
เออหัวเราะไม่ได้
ขายของให้เร็วที่สุดขายให้เร็วที่สุดกูคิดจะขายให้เร็วที่สุดเพราะว่าลูกค้าจ่ายตังค์ไง
เออ เออ
แล้วสงสารลูกค้าไงกลัวลูกค้าขายของไม่ได้แต่ลูกค้าก็ดันเอาโอ้โห
อืม
ลูกสาวน่ากลัวมา
อืม
คือลูกสาวปากเบี้ยวไม่พอเป็นปากแหว่งเพดานโหว่ด้วย
อืม
แล้วฟันหล่อด้วยแล้วกูก็แบบ
เออ
พยายามมองกล้องอ่ะไม่มองหน้าไม่มองหน้าคนขายของอ่ะ
เออ
กูเอานิ้วจิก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 แบบให้รู้สึกเจ็บไม่อยากจะหัวเราะกูถ้ากูหัวเราะกูกูกากแล้วอ่ะ
เออ
แล้วกูก็เลยบอกน้องมาอยู่ตรงกลางเดี๋ยวให้พี่ไปอยู่ตรงนู้นริมเพราะว่ากูไม่อยากให้เขาเห็นหน้ากูอ่ะกูก็กัดปากกูแล้วอ่ะ
เออ อืม
กูไม่ไหวแล้ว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 
อืม
พอมันทอล์กเสร็จเท่านั้นสิบห้านาทีกูวิ่งเข้าข้างๆมันมีห้องอ่ะห้องล้างจานอ่ะ
อืม อืม เออ
กูหัวเราะเกือบตายอ่ะ แม่ไปเลยไม่มองหน้าลูกสาวเลยว่ะ
แล้วพี่ปิงปองทำไง
ฮะ
พี่ปิงปองอ่ะ
วิ่งเข้าหลังฉาก เข้าหลังฉาก ไปนั่งหัวเราะแบบคนหัวเราะแบบไม่มีเสียงอ่ะ
เออ
อย่างเงี้ย
เออ
โอ้ กูแบบ กูแบบแล้วกูต้องพูดเบอร์โทรอ่ะ
เออ
เอาพูดเลยกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วมึงพูดเลยกูไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยเออ
อืม เออ เออ เข้าใจอยู่
เข้าใจความรู้สึกกูไหม
เข้าใจเข้าใจ
เยี่ยมมาก
อืม
โอ้ยน่ากลัวมาก
ปิงปองเสียวัน
มันไม่ทำเหี้ยอาแต่เรื่องตลกให้กูหัวเราะอีห่าเนี่ย
เออ คนนี้หรือเปล่าที่ที่แม่เคยเล่าให้ฟังที่ที่เอาเอาปีเสียขว้างใช่คนนี้ปะ
ใช่ ปองอย่าไปอะไรกับเจ้าของช่องเยอะ
เออ
เดี๋ยวมึงไม่ได้ตังค์เชื่อกูมึงทำเหมือนกู
เออ เออ อืม
อย่าไปสนใจอะไรเขาเยอะเดี๋ยวมึงเขาไม่จ่ายตังค์มึงนะเดี๋ยวเช็คไม่ออกนะ
อืม
อุ้ยอีเต่ามึงอะใจแคบ
เออ
กูอะเรียกเขาว่าแม่
เออ
กูอะเรียกเขาว่าแม่เขาดีกับกูเออเขารักกูเขาเรียกกูว่าลูกทุกคำ
เออ เออ เออ
เนี่ยน้ำท่วมเนี่ยเดี๋ยวกูไปกับแม่
อืม
มึงอย่าไป
อืม
เพราะส่วนใหญ่ที่กูเห็นไปอ่ะไม่ได้ตังค์
เออ
แล้วเขาถ่ายรูปคู่กันมา
อืม
นั่งซบกันบนรถรถแบบรถบัสอะนั่งซบแล้วใส่เสื้อแบบว่าช่วยน้ำท่วมปีห้าห้าเจ็ดหรือห้าสี่ที่จำไม่ได้แล้ว
เออ เออเออ อืม ห้าสี่ดิ
เออนั่งซบกันรักกันแม่แม่ทำคลิปวิดีโอแม่รักแม่นอนบนตักแม่
เออ อืม อืม
สามเดือนผ่านไปหน้าไม่ค่อยหน้าไม่ดีแล้ว
เออ เออ
เป็นอะไรอะ เงินกูยังไม่ได้ สามเดือนแล้ว
เออ
แล้วมึงจะทำยังไง
อืม
มึงทำเหมือนแม่มึงสิ
อืม
ใครอ่ะ อืมแม่มึงอ่ะรายการก่อนเราไง
อืม
ใครอ่ะ
อืม
หมอหมา ประมาณครึ่งชั่วโมงมั้ง
อืม
ได้ยินเสียงดังโครม
ทำไม
เอาปีเสียเฟี้ยงที่เยี่ยมาก มึงจะจ่ายไม่จ่ายไอ้เหี้ยปีเสียเฟี้ยงเลย
แม่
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 กูบอกแล้วอย่าเรียกแม่ ใช่แม่หรือเปล่า
เออ เออ
แม่ไม่รักลูกแล้วลูกก็เลยไม่รักแม่เอาปีเสียให้แม่แดกเลย
เออ อืม เอออ้าวว่าคุณผู้ชมมาดูนี้ดีกว่าเก่งลายพรางดีกว่านะฮะไม่รอดครับโพสต์คลิปชวนเล่นพนันรับทำจริงนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้นะครับมีการรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเองได้มีการออกหมายเรียกเก่งลายพรางครับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังครับให้มาพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาตามความผิดชักชวนโดยตรงอ่าหรือว่าทางอ้อมนะฮะก็ตามพรบการพนันไปเลยนะฮะสำหรับนะการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเก่งลายพรางครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องจากกรณีที่เจ้าตัวมีการโพสต์คลิปวิดีโอไลฟ์สดผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ TikTok แล้วก็ YouTube ครับในลักษณะมีเนื้อหาชักชวนให้สมัครเข้าเล่นเว็บพนันออนไลน์พบว่ามีการเข้าข่ายการกระทำความผิดครับจึงได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานนะขอศาลอาญาออกนะครับหมายค้นสามจุดด้วยกัน
ค่ะ
หนึ่งพื้นที่กรุงเทพปทุมธานีแล้วก็เชียงรายครับเพื่อเป็นการตรวจยึดพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดนะโดยได้มีการปฏิบัติการตรวจค้นตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะครับเป็นการตรวจค้นและสามจุดด้วยกันเนาะกรุงเทพปทุมแล้วก็เชียงรายโดยในเบื้องต้นครับเจ้าตัวได้ ให้การรับว่าได้รับการว่าจ้างในลักษณะของการโปรโมทชวนชวนลักษณะของการแปะลิงก์นะฮะแปะลิงก์นี่เห็นบ่อยยูทูบเบอร์หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ในไอดอลต่างๆเนี่ยใช้บ่อยเลยนะฮะได้ค่าตอบแทนเดือนละ
ค่ะ
สองแสน บาทนะครับซึ่งทำมาตั้งแต่พ้นโทษจากเรือนจำนะฮะซึ่งอย่างไรก็ตามการกระทำดังกล่าวเนี่ยเข้าข่ายความผิดด้วยนะครับก็ต้องไป
ค่ะ
คุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
นะฮะโดนไปเลยนะฮะซึ่งถ้าเก่งโดนเนี่ยเชื่อว่าอีกหลายคนต้องโดนเพราะ
เช่นใครบ้าง
โอ้ยพูดไม่ได้นะฮะก็หลายคนนะเราไปดูกันเอาเอง
ชักชวนให้คนเล่นการพนันมันมีความผิดนะ
ประเภทแบบว่าอยากรู้ใช่ไหมโอ้ยรู้รู้เล่นเลยอยากรู้ใช่ไหมว่าเงินมาจากไหนดูใต้ลิงก์สิเลยประมาณนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้
อื ม ถ้ามีคนเขาบอกจ้างน้องโอมเนี่ยพี่จ้างห้าหมื่น
ห้าหมื่นทำไม
ให้พูดเลยไลฟ์สดเลยชวนคนมาเล่นการพนันเยอะๆเออ
พูดว่า เออ ไม่เอาอะ
อืมเอาเลย
ไม่เอา
มึงก็ไปจ้างอีนี่สิ
ไงอะ
มีกรอบ
ทำไมอะ
ห้ามทำ มึงก็รับเงินไปแล้วจ่ายมันห้าพัน
เออ เออ จะกระโดดเลยไง
มันโดน
เราได้สี่หมื่นห้า
เออ
ดีเลยนะ
อีมีกรอบทำอยู่แล้ว
สวยเลย
เอาพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณยาสีฟัน G Herb ค่ะ
ครับดูแลสุขภาพปากของเราครับกินปากฟันผุคราบหินปูนคราบชากาแฟนะฮะตัวนี้ช่วยคุณได้ขจัดแบคทีเรียและกลิ่นปากช่วยคุณได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะจ๊ะวันนี้นะครับยาสีฟันจีเฮิร์บเป็นยาสีฟันสมุนไพรหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยนะครับหลอดละสองร้อยสามสิบบาทครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นเนาะจัดไปเลยซื้อห้าหลอดวันนี้ให้ราคาเพียงแค่
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นห้าหลอด หนึ่งพัน ส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
พักสักครู่ค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ